เขาเขาทำอะไรอ่ะ
เขาซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดมามีเพื่อให้เบบีใส่
แม่อยู่ใส่ได้ดู
ว้าว แล้วก็ยูจินก็ได้ของขวัญเยอะเลยเหมือนกันเมื่อคืนเขาซื้อการ์ตูนมาให้ยูจินเยอะเลย เห็นไหมคะ
ไม่แบบนี้คนนี้ก็ใส่ได้นะเนี่ย
ไหน
เนี่ยดูนะ
ระวังหายนะลูก
เอา
เอาของขวัญโดนอีกแล้ว แม่รู้สึกเหนื่อยง่ายไหมพี่ไม่ได้เหนื่อยมากหรอกแต่ว่าพี่ เขาเรียกว่า ปวด
ใบโน่
ท้องนี้พี่ปวดเยอะมากปวดช่วงล่างปวด กระดูกอุ้งเชิงกรานปวด เขาเรียกว่า มดลูกอะไรเงี้ยก็แบบว่า บีบบีบตัวเยอะ ลิลลี่บินกลับเมื่อตอนสิบเอ็ดโมงค่ะเดี๋ยวมาใหม่ตอนเจนนี่คลอดน้อง น้องยูจินตัวสูงแล้วใช่ ไหนยูจินมาดูสิคะตัวสูงแค่ไหน
มันมีทางใส่ไม่ได้ด้วยนะ
มาใส่ตรงนี้ลูกเดี๋ยวมันหาย <laughs> กี่เดือนแล้วคะ อีก อีกห้าวันเจ็ดวันก็คลอดแล้วค่ะ แม่เกดมาก่อนหน้าแล้วค่ะพี่พี่จ๋าแม่เกดมาสองวันติดแล้วแล้วก็เมื่อวานไม่ได้มาอืม ค่ะ
ครึ่ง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  ครึ่งครึ่ง
น้องบอลติดคอนเสิร์ตค่ะถ้าไม่ติดคอนเสิร์ตมาแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวบอลจะมาช่วงสิ้นเดือน ลิลลี่จะมาก่อนแล้วก็บอลจะตามมา ผู้หญิงหรือผู้ชายคะผู้หญิงค่ะเบบีเป็นผู้หญิง
ว้าว แม่อยู่อยู่อยู่หลังนี้
ไหน
นี่ไง
ยูอยากให้มันหายนะคะลูก
ได้ค่ะแม่เอาไป
ไหน ขอบคุณค่ะไหน ผ่าคลอดค่ะใช่ ท้องธรรมชาติค่ะใช่ท้องธรรมชาติ
อยู่แค่อยู่ตรงนี้
แล้วหนูทำอะไรอ่ะลูก
แล้วอยู่ก็ อยู่ก็เป็นนักบินอวกาศบินได้แล้ว
ข่าวดีอะไรของลิลลี่ไม่มีค่ะแกล้งกันเฉยๆ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากขอบคุณค่ะยูจินต้องได้เจอกับโมเน่นะแม่ใช่ชวนพี่เมย์ไปแล้วแต่ว่าพี่เมย์ไปต่างจังหวัดอ้าวยูยูไปไหนอะ ยูยู ยูยู โอ้ย ตกใจหมดพี่ๆก็ไม่เห็นยูยู นี่เอ้า ยูยู โอ้ย
ไอ้จะนั่งยังไง
แล้วหนูขึ้นไปให้แม่ออนนี้ลงไหมคะ
ไม่ต้องเอาลงเดี๋ยวตาปุ่ม
โอเค โมเน่พูดเก่งมากจริงน่ารักมาก เข้าบ้านใหม่ยังคะเข้ามาเดือนกว่าแล้วค่ะ หน้าใสมาก
เรียกกันไป
ยูยูเปิดเทอมเดือนสิงหาค่ะ
อืม
ยี่สิบกว่า
ใส่ในนี้อ่ะ
น้องน่ารักขอบคุณนะ
ใส่
นาราพูดเก่งไหมแม่พูดเก่งมาก พี่ยูตื่นหรือยังยัง นี่ได้ลิปเป็นของขวัญด้วยท้าเพิ่มหน่อย ยูยูก็ผ่าใช่ค่ะถ้าท้องแรกผ่าท้องสองก็ต้องผ่า เอาสองแสนหัวใจแล้วสองแสนหัวใจให้พี่เจนหน่อยเดี๋ยวพี่ลดราคาของให้ เอาส้มไหมวันนี้
ไป
พี่นกปีนี้ไม่ได้มาค่ะเพราะว่าพี่นกกับเจนนี่อ่ะ พี่สาวยิวกับเจนนี่เกิดวันเดียวกันคือสิบแปดกรกฎาคมแล้วเราอ่ะ
ข้าวมัน
เลี้ยงด้วยกันบ่อยมากแต่ว่าปีนี้ ก็แยกกันเดี๋ยวค่อยไปฉลองย้อนหลัง
แม่คะ ให้ของขวัญแม่ค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะลูก ตัวอะไรคะเนี่ย
มันเป็นเมืองทะเล
อืมเอเอ เอเอ
บัตตี
ป้าน้อยไม่ได้อยู่กับเจนนี่แล้วค่ะ
ไปเอาข้างในมา
อ๋อเหรอเอาพี่เมย์ไหม เอา teacher ไหนไหม
มา แต่ก็หลงตึ้ง
โอ้ย พี่พี่บอกว่ายูจินตัวสูงเหรอ ตัวสูงแบบนี้เดินแบบได้นะไหนลองเดินแบบสิ โอ้โห โอ้โหทางนี้ลูก โอ้โห พบกับน้องยูจินกับการเดินแบบแฟชั่นโชว์เริ่ม ทำเลิศด้วย เลิศทำไง เอ้ย เลิศจึ้ง อ่ะแนะนำตัวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
แม่คะแต่อยู่เรื่องบ้านเองนะ แต่ช่างบ้านเองเลย หนูสั่งว่าเสร็จแล้วแม่
โอเคค่ะ
มันมีค่ะมันมีมันมีบอกพี่พี่ นั่งดูจินที่บ้านช่างบ้านเองมาหานั่งดูจินกันค่ะ
โอเคค่ะพร้อม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการเด็กน้อยสร้างบ้านนะคะวันนี้เรามาอยู่กับเด็กน้อยที่ชื่อว่าน้องยูจินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว น้องยูจินได้ข่าวว่าช่วงนี้สร้างบ้านเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอาเงินมาจากไหนคะ
เอาเงินมาจากทำงานเอง
ทำงานเองด้วยไม่ทราบว่าน้องยูจินทำงานอะไรคะเนี่ย
ทำงาน เรียกว่าโม่เป่าค่ะ
อะ
เรียกโม่เป่า
อืม
เรียกโม่เป่า
คืออะไรคะ
เรียกโม่เป่าก็คือทำงานค่ะ
อ๋อแล้วน้องยูจินคิดว่าพี่ๆที่ไม่มีเงินควรทำยังไงดีคะ
เออสร้างบ้านก่อนไปเลยค่ะ
สร้างยังไงอะคะ
ช่างแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อแล้วน้องยูจินสามารถสร้างให้พี่ๆด้วยได้ไหมคะ
เออพี่พี่ก็ช่างเลยค่ะ
ทำไมคะ
แต่เดี๋ยวขอนี้ค่าค่าบ้านก่อนนะคะ
อ๋อขอบคุณรายการที่เอ้ยขอบคุณน้องยูจินที่มารายการของเรานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่อยากอะไรอีกอ่ะ
โอเคงั้นต่อไปเป็นรายการอื่นนะ โอเคไหม
แม่
คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาอยู่กันกับรายการเด็กน้อยร้องเพลงนะคะ และวันนี้ค่ะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเป็นศิลปินยูจินได้หมดท้าสดชื่น สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
น้องยูจินค่ะ
ยูจินได้หมดอะไรนะคะ
ที่อยู่ที่ค่ะขออนุญาตไปร้องเพลงก่อนนะคะ
รอ ขออนุญาตไปร้องเพลงตรงนั้นได้ค่ะ อ่ะ ไหนลองร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิคะ เต้นได้ไหมคะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้แล้วขออนุญาตให้น้องยูจินเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ คุณผู้ชมคะเด็กน้อยคนนี้เขาสามารถเต้นเพลงแบบอือหือสนุกมากเลยคุณผู้ชมอยากเห็นกันไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นเรามาเริ่มกันเลย เอาเลยลูกเอาแบบนาลี่เลย น้องยูจินคะ โชว์เต้นหน่อยค่ะอุ้ย ขอดูท่าเต้นตอนไม่มีตังค์หน่อยค่ะ
พี่จะพาน้องสาวบิดเว้นเว้นเว้นละบิดเป็นเป็นเป็นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิดสักร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจ
อ่ะพี่ๆที่ดูอยู่เต้นตามนะคะให้น้องยูจินเป็น teacher นะคะพร้อมไป
พี่ไม่แรงแต่ไม่ยอมไม่ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงขอให้น้องเข้าใจพี่จะพาน้องสาวละบิดเว้นเว้นเว้นละบิดเป็นเป็นเป็น มารวมลูกรักกับเราสองคน ชวนแม่นวลน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่นวลน้องมาซ้อนมอไซค์จะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไป
มีท่าไหนอีกคะ
ติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์ น้องซ้อนพี่บิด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 
เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมขอบคุณน้องยูจินมากค่ะ ประมาณนั้น เจนนี่ต้องนั่งข้างบนจะได้คลอดลูกง่ายๆ เจนนี่ผ่าค่ะทุกคน
ช่วยช่วยอาบน้ำแล้ว
เก่งมาก
ตื่นแล้วค่ะ
ป๊าป๊ายังไม่อาบน้ำเลย
ตื่นแล้วค่ะ
ป้าอาบแล้วเมื่อคืน
เดี๋ยวนี้ที่รู้จัก คาปูชิโน่
คาปูชิโน่อัตตาชิโน่
สภาพ สภาพคือ
คาปูชิโน่ ชิงกับเจียงกับ
เอาเลยตกใจอ่ะตกใจ
กำลังจะถามว่าฟื้นยังนั่นแหละค่ะ สภาพ ทุกคนเห็นพร้อมเจนนี่นี่แหละ
ป๊า
ยิ้มอุปะ
ป๊า ป๊าป๊าไม่มีนะ เย้ ป๊าป๊าไม่มีแล้วป๊าป๊าไม่มีป๊าไม่มีแบบนี้ค่ะ
อืม ตื่นมาก็ต้องวิ่งหนีลูก
ป๊าป๊าไม่มีแบบนี้นะ
อืม
โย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 
โอชูโตตู คาปูชิโนอัตตาชิโน
อ่ะ เดี๋ยวจะขายส้มให้ หรือจะเอาสตรอเบอรี่ หรือจะเอาองุ่น จัมโบ้ มีสามแบบเลย
หรือหรือปัตตภี
ไอ้นายหญิง เอาของวางตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
ว้าว
ผู้ใหญ่บ้านกับพี่ดิวตอนมาโคตรเท่ อืม ตอนกลับก็นอนหน้าบ้านกัน นอนหน้าบ้านกันทุกคน ใช่ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอลดสตรอเบอรี่กับองุ่นให้อย่างละยี่สิบถุงก่อน ห่อละเจ็ดร้อยเก้าสิบใช่ไหม คือสตรอเบอรี่มันเป็นรสชาติใหม่ที่แบบไม่ใหม่นะ แต่ก็คืออร่อยติดตลาดแล้วก็ อร่อยไม่แพ้ส้ม แล้วก็คุณสมบัติเดียวกัน ช่วยเหมือนกันเลย แต่ว่าสตรอเบอรี่อ่ะ พี่จะให้ซื้อ ยี่สิบบ้าน หกสิบซอง สำหรับคนที่ไม่เคยซื้อไม่เคยกินแต่พี่ลดราคาสตรอเบอรี่ยี่สิบถุงก่อน อ่ะ ยี่สิบถุงจริงๆนะ หมดแล้วหมดเลย ห้ามขอเพิ่ม เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะปล่อยส้มให้ จากเจ็ดร้อยเก้าสิบเอาไปเลย ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสามร้อยห้าสิบ สตรอเบอรี่ ห่อใหญ่จัมโบ้เลย ห่อใหญ่จัมโบ้เลย ได้ยี่สิบคน
นี่บอกยังไงเนี่ย
อยากให้แม่ทำคลิปรีวิวบ้าน พี่ลงไปแล้วนะ ไม่เห็นหรอ แต่ว่าถ้าใน TikTok ยังไม่ทำค่ะ เดี๋ยวรอคลอดก่อนจะได้มี baby ด้วย ยังไม่เคยซื้อลองทานดู พี่ลองสตรอเบอรี่ดูค่ะ อันนี้คือได้หกสิบซอง แต่ว่าได้แค่ยี่สิบบ้านนะคะ อุ้ยเหลือเจ็ดถุงขอบคุณค่ะ อีกเจ็ดคนสตรอเบอรี่แล้วก็เดี๋ยวใครรอส้มนะคะ กดหัวใจรัวมาเลย หกถุงแล้ว ห้าถุง สตรอเบอรี่เหลือห้าถุง ชิมแหล่สตรอเบอรี่อร่อยไม่แพ้ส้มนะเจนนี่บอกก่อนสองถุงสุดท้ายค่ะ สองถุงสุดท้าย รอส้มค่ะแม่เจนได้ค่ะกดได้สามร้อยกับหนึ่งบาทเหรอ
เป็นเลือดอ่ะ
ใครเป็นเลือดลูก
น้องคนนี้เป็นเลือด
เอา ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ทำไมต้องตากแดดคะลูก
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะลูก
ตากแดดทำไมนะ
เลยก็อยากดูเลือดออก
แพ้ยาทานได้ไหมแพ้ยาอะไรคะ
นี่มาดูมานั่งในร่มค่ะลูก
อุ้ยหมดแล้วขอบคุณค่ะมา
อย่าโดนแดด
สตรอเบอรี่ยี่สิบถุงหมดเอาตะกร้าลงเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของส้ม
อ่า
ไม่เอา
องุ่นรอก่อนเนาะ หรือว่าเอาองุ่นสามสิบซองแบบรสโหดๆ
ไหนเนี่ย ไม่ใช่เป็นกระดาษน้อง
หรือว่าเอาองุ่นแบบสามสิบซองแบบรสโหดๆหรือว่าเอาส้ม
ไม่เลย
เอาอะไร รอส้มโอเคงั้นขึ้นส้มให้ส้มนะคะปกติเจ็ดร้อยเก้าสิบวันนี้พี่สามารถ ส่งได้ให้ทุกคนเนี่ยประมาณร้อยถุง
ไป
ส่งวันนี้เย็นเลย
ให้ป๊า ก็จะให้นั่ง
ร้อยคนเท่านั้นเดี๋ยวพี่ลดราคาให้ รอยทุ่งนาน้ำส้มเจนนี่ได้รอยทุ่ง ที่พร้อมส่งวันนี้วันเย็นเลยค่ะลูก
มันจะยังไงพอ
อ่ะไปสี่ร้อยถ้วนจากเจ็ดร้อยเก้าสิบอะไรนะคะลูก
ป๊าป๊าอันนี้มันแกะยังไง
อันนี้คือห่อใหญ่หกสิบซอง
ไม่ต้องแกะลูกแกะยังไง
ห่อใหญ่จัมโบ้นี้เลยเท้าทึ่งนี้เลย
เรื่องอะไรคะ
จากเจ็ดร้อยเก้า
ก็บอกไม่ล่าแบบนี้แล้ว
ให้สี่ร้อยถ้วน
ก็เล่นได้เลยไม่ต้องแกะ
หกสิบสองเธอกินได้สองเดือน
โอเค นี่จะแกะชุดตุ๊กตาอีกแล้วแกะไปก่อน
แกะได้ไม่เป็นไรเขาเล่นไง แกะได้เลยค่ะ หกสิบสองเธอกินไปเลยสองเดือน เสริมภูมิคุ้มกันลดสิวผิวใสเสริมสร้าง เอ่อวิตามินซีในร่างกายนะคะตัวนี้ดูดซึมดีมาก ร้อยออเดอร์ค่ะได้ร้อยออเดอร์วันนี้นะคะได้แค่ร้อยออเดอร์ส่งเลย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกเมื่อคืนเสียใจจังยิวมอมแหม ใครมอมใครก่อน ใครมอมใครก่อน ใครมอมใคร อ่าเหลืออีกสี่สิบถุงนะคะ ส้มเจน จัมโบ้หกสิบซอง โปรสี่ร้อยถ้วน แล้วก็รู้สึกว่าลูกค้ากดได้แบบมีส่วนลดเหลืออีกสี่สิบถุง ให้นมลูกทานได้ ให้นมลูกทานได้ค่ะ ทุกคนฟังนะมันจะ feel แบบว่าชงน้ำส้มกินแบบ น้ำผลไม้ ที่ไม่ใช่วิตซีหรือยาอะไรเลย ทุกคนอาจจะไม่เคยกินคือมันกินง่ายมากมันกินเหมือนน้ำส้มคั้นจากต้นเลย
ก็นี่ไงก็แกะตรงนี้ไง มันจะปฏิมันจะบีอะไรล่ะ
น้ำส้มคั้นจากต้นเลยนะคะ เหลือสามสิบบ้าน หมดหกสิบซองเห็นผลชัดเจนไหมจริงๆไม่ต้องรอหกสิบพี่
แล้วเอาไปไหนเนี่ยอันเนี้ย
วิตซีของเจนนี่คือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซอง
อันนี้เอาไปไหนเนี่ย
ใจเย็น
ไม่ต้องรอถึงหกสิบซองค่ะ บางคนไม่มีแรงไม่มีแรงกินแก้วแรกก็คือไอ้นี่เลย กินแก้วแรกก็จึ้งเลย สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะ ขอบคุณค่ะ อะไรอะเต็งเอาไปไหน
อันนี้ของเขา
อะไรของเต็งอะ
ไม่เปิดเลย
อ๋อ มีการเอาของขวัญด้วย ของเขาหรือเปล่า
ของตัวเองชแนลมันเล็กกันไหม
เนี่ยได้หมดอะได้ต่างหู พี่เฟิร์นซื้อต่างหูให้
นี่ ก็เป็นเสื้อ
พ่อตื่นแล้วจ้า ตื่นแล้วจ้า
น้องไปอาบน้ำไปเลย
ไม่ได้เมาอ่ะ
รอ นอนหน้าบ้านคืออะไร
ดูแลเขต
เออ ดูแลดีมากเลย ดูแลแบบนอนหน้าบ้านเลย พี่หนูเล็กบอกว่าผัวหนูกับผัวพี่ใครจะตื่นก่อน
พี่หนูเล็กน่ารักมากเลย
บลูเบอร์รี่ใช่ไหม อ่ะยี่สิบถุงสุดท้ายค่ะ ยี่สิบถุงสุดท้ายกดได้ขึ้นหมดได้เลยนะคะ แล้วก็พอสำหรับส้มวันนี้ปล่อยได้หนึ่งร้อยถุง รอรับของได้เลย ส่งให้เย็นนี้เลย
โอ้ยผลไม้
เออผลไม้เดี๋ยวแกะกินได้เลย
เออพี่นนท์ราชานนท์ส่งอะไรมาให้อะ
ศพพี่นนท์น่ะ พี่นนท์ส่งเป็นช่อดอกไม้
นี่ไง
อันนี้พี่ฉัตร พี่นนท์กับพี่ฉัตรส่งแยกกัน
อ่า
น้องนะคะ
อ่า
เดี๋ยวขอขอใช้น้ำของน้องก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาแกส่งอันนี้มา
ขอบคุณค่ะลูก
น้องแก้วหมูได้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยว
ยืนยันออเดอร์ไปเลย ได้ของไปก็คือชงกินวันละหนึ่งซองได้เลย ถามว่าวันละสองได้ไหม ได้ แต่จริงๆของเจนนี่วิตซีคือเข้มข้นแล้ววันละหนึ่งก็ได้
หนูต้องแม่น้ำ
สั่งแล้วค่ะพี่เจน ให้นมลูกกินได้นะคะ
จะ
แม่ให้นมลูกกินได้ แม่ให้นมลูกกินได้พี่พี่
ไปเล่น น้ำตรงน้ำแล้วก็มาอาบน้ำ
อันนี้สวยจัง
ดอกไม้พี่จ๋าเหรอ
ซื้อขวดไปแค่ตรงนั้นกัน
น้องนั่งตากแดดทำไมลูก
เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องไงคะแม่
หรอ
มีอันนี้ตักตักก็คือน้ำ
ในตะกร้าเหลือแปดถุงสุดท้ายค่ะ ขอบคุณทุกออเดอร์
โอ้
แปดถุงสุดท้าย อุ้ยสุขสันต์วันเกิด
อ่าบ้านลมยุไปไหนแล้วอ่ะ
เราอยู่ไปไหนอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้อยู่ไปไหนอ่ะ
บ้านลมจะมาเฉพาะวันเกิดลูก
อ๋อ ป๊าป๊าไม่รู้ว่ามันเกิดไง
เออ
ป๊าป๊าอาจจะนั่งแปะแปะโดดดู
ปลาให้ไหนซื้อ
ดูตากแดดไม่ดีนะลูกผิวผิวมันเสียนะ
นานก็นานไง
ยุอุ่นใช่ไหมพ่อรู้แหละใช่ไหมโดนแดดแล้วมันอุ่นใช่ไหมคะ
ใช่
มันเป็นยังไง
ต้องต้องบ้านหนาว
โดนแดดแล้วมันเป็นยังไง
มันเป็นน้ำ
มันเป็นน้ำ
ร้อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้ก็น้ำ
โดนแดดแล้วมันเป็นน้ำ
ดูโตแล้วเหรอ
จมูก
ดูโตแล้วขายาวแล้ว
ใช่แล้วดูดิวันนี้เขาหันไปดูลูกโตมาก
ดู
ของเล่น
จะตัวเท่าลี่ไหม
แต่ว่าปีต่อไปอ่ะเขาน่าจะได้จัดวันเกิดวันเดียวกับเบบีอ่ะ
ทำไม
ก็ใกล้กันเราจะไปจัดสองงานได้ยังไง
ใช่ตรงไหนมียี่สิบหก
แล้วจะ
ตัวเองสิบแปด
แล้วจะจะเว้นแค่ แปดวันให้ใครมาคะ
ไม่ใช่
แปดวันตัวเอง
นี่ก็
อุ้ยนี่ชอบดอกไม้จากพี่นนท์เหรอ
ไม่ใช่ ของร้าน
ใหญ่มหาศาล
เหลืออีกสามออเดอร์อีกสามออเดอร์อ่ะไป สามออเดอร์สุดท้ายค่ะสำหรับส้มห่อใหญ่นะคะใครจะรับจิ้มในตะกร้าได้เลย ทานได้ตอนไหนตอนท้องว่างระหว่างมื้อระหว่างวันนะคะอยากหน้าใสผิวดีเสริมภูมิคุ้มกัน กินวิซีของเจนนี่นะคะของเราขายดีมาก ของพี่นนท์เหรอ
ของร้านอะไร
ของพี่นนท์เหรอนั้น จริงเหรอ ใหญ่มาก พี่นนท์รัชชานนท์
เยอะมาก อ่ะเรียนไหน
Happy Birthday นะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ อู้หมดแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมา ในเมื่อตะกร้าห่อใหญ่ของเราร้อยถุงหมดภายในแป๊บเดียวเดี๋ยวจะขึ้นตะกร้าพิเศษให้ก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ได้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบซอง ขอให้ยี่สิบคน จาก หนึ่งพันสี่ร้อย เอาไปสองห่อใหญ่จัมโบ้นะคะเหลือหกร้อยถ้วน ยี่สิบคนยี่สิบบ้าน
อยู่ไหนเอ่ย
ได้ส้มจัมโบ้ไปสองห่อเลยหนึ่งร้อยยี่สิบซองชงดื่มได้เลยสำหรับบ้านไหนที่กินแบบว่าวันหนึ่งสองซองหรือบ้านไหนที่ไม่ได้กินคนเดียวตะกร้านี้ตอบโจทย์มากหกร้อยถ้วนนะคะจาก หนึ่งพันสี่ร้อย ขอยี่สิบคนเท่านั้นไม่ขอเยอะ ขอลูกค้าที่กดแล้วก็ยืนยันแค่ยี่สิบคน